ใช้รถยนต์ไฟฟ้าในการเดินทางไกลเนี่ยมันใช้ได้ไหมโอเคหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้มาคุยให้ฟังในทริปนี้นะครับหลายคนน่าจะเห็นว่าผมไปหาสาเนที่นครที่ใต้นครอะไรไม่รู้ก็เดินทางจากนครปฐมยิงตรงไปนคร ก็ขับโดย Neta X นะครับที่เป็นตัว Comfort ก็คือมันเคลมระยะวิ่งได้อยู่ที่400กับ1กิโลแต่วิ่งจริงๆอะครับที่ผมใช้มาจะวิ่งได้อยู่มาสัก320กว่าๆ350การใช้รถไฟฟ้าเดินทางไกลมันโอเคหรือเปล่าคือสำหรับผมนะความเร็วที่เราทำกันไว้ก็คือยืนพื้นอยู่ที่120จนถึง140เอาจริงความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ130ที่ผมขับนะจุดแรกก็คือเราชาร์จเต็มมาจากนครปฐมแล้วเรามาแวะพักตรงที่ปั๊มไอเท่งตรงแยกอะไรนะแยกชะอำแล้วเราก็ชาร์จจนประมาณสัก 90% ไว้กินข้าวจากนั้นเราก็ยิงยาวถ้าไม่ผิดผมมาชาร์จอีกทีประมาณแถวๆก่อนชุมพรหรือใกล้ๆชุมพรเนี่ยแหละแล้วก็จากนั้นก็ไปชาร์จอีกทีที่หลังสวนเนื่องจากว่าง่วงไม่ไหวแล้วต้องพักแล้วก็เลยนอนก็เกิดคอนเทนต์ดราม่าที่ไปชาร์จน่าจะไปชาร์จตรงแถวๆก่อนถึงชุมพรเนี่ยแหละ ว่าเอ้ยทำไมผมชาร์จ7ชั่วโมงคือไปโดนชาร์จ AC มันก็เลยชาร์จ7ชั่วโมงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็หาปั๊มแถวนั้นใกล้ๆนะเอาเป็นว่าสรุปทั้งทริปเนาะเราก็เดินทางด้วยความเร็วอยู่ที่100กว่าๆ120ถึง130แล้วก็การเรื่องของการชาร์จเนี่ยแหละมันก็จะมีประเด็นอยู่นิดนึงถ้าเราวางแผนดีเราบริหารจัดการเวลาดีเรามีการจองล่วงหน้าแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องของเขาเรียก traffic หรือว่าเรื่องของรถติดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นในหนึ่งการขับเนี่ยเราจะขับอยู่ที่ประมาณ2ชั่วโมงก็คือเราอยู่บนรถ2ชั่วโมงเนี่ยเราสามารถขับได้อยู่ประมาณ200กิโลเราแวะชาร์จอาจจะแวะพักกินข้าวแวะทำนู่นขี้เยี่ยวมันโอเคมากในการใช้แต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่า มันอาจจะไม่ได้รวดเร็วในการเติมน้ำมันแล้วก็ไปต่อเหมือนรถน้ำมันเนาะคือถ้าเกิดใครยิงยาวสายยืนพื้นทำความเร็วสูงๆเนี่ย มันอาจจะไม่เหมาะสำหรับแต่ว่าสำหรับใครที่ขับรถแบบเรื่อยเปื่อยอยู่แล้วอะแบบว่าขับ80 120แบบขำๆเงี้ยอันนี้โอเคแต่ถ้าใครอยากทำเวลาเนี่ยก็ใช้น้ำมันเถอะ ก็มีอีกอันนึงก็คือเรื่องของการแย่งหัวกันชาร์จการจองอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องวางแผนกันดีๆถ้าคุณวางแผนดีครับทุกอย่างไม่มีปัญหาเพราะว่าจากที่ใช้มาก็คือผมชาร์จของปตท.ล้วนเลย ซึ่ง มันก็มีตลอดเส้นให้ชาร์จในทุกๆประมาณ50โล100โลเนี่ยมีให้ชาร์จแน่นอนถ้าวางแผนดีก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรสามารถใช้ได้ บวกกับด้วยของความประหยัดของรถไฟฟ้าเนาะอัตราการอะไรการใช้ไฟเนี่ยมันอยู่ที่ตกกิโลผมให้แพงเลยกิโลละบาท50โดยที่คุณไม่ต้องมีค่าสึกหรอของเครื่องยนต์เรื่องน้ำมันเครื่องอาจจะไม่ต้องถ่ายก็ฝากกันเอาไว้นะแนะนำว่าได้ไหมถ้าคุณเป็นคนบริหารจัดการชีวิตได้ดี โอเคแต่ถ้าเกิดว่ามีความเร่งรีบเร่งด่วนมีความฉุกละหุกค่อนข้างสูงก็อันนี้ก็กลับไปใช้รถน้ำมันต่อไปอันนี้ก็สุดแล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมี เขาเรียกมีวิถีชีวิตอะไรยังไงนะครับแล้วแต่คนอันนี้ก็แล้วแต่คนแต่ผมรถไฟฟ้าไอ้เหี้ยประหยัดกว่าน้ำมันประหยัดกว่ามอไซค์อีก ขี่รถไฟฟ้าส่งลูกบ๊ายบาย